ดีค่ะ ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูชะอมที่ สองปีละที่เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ เข้าสู่ปีที่สองแล้ว ให้เพื่อนๆดู มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์แอปเปิล ลูกหนึ่งนี่โลฝ่าเกือบสองโลเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินกับ น้ำปลาหวานจะอร่อย ปีนี้ดกมาก เราปลูกไว้ใน ร่องชะอมไง แต่เดี๋ยวต้องตัดแต่งให้เขาต่ำแล้วค่ะ เพราะว่า บังแสงแดดชะอม เพราะชะอมเนี่ยเขาไม่ชอบร่มเงา มาก เพราะว่าการแตกยอดจะไม่ค่อยดี อันนี้คือแปลงที่เข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ ปีฝ่าเข้าปีที่สองละ ชะอมของเราก็ยังเสมออยู่เลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ยังอยู่ระดับนี้ค่ะ แล้วยอดของเขาเพื่อนๆดูยอดนะคะ ให้เพื่อนๆดูยอดชะอม เออว่าเราตัดแต่งไปด้วยไง ตัดไปแต่งไป ก็เลยยังออกยอดให้เราอยู่ แล้ว ตัดไปแต่งไป ยอดก็ยังออกให้อยู่ค่ะเพื่อนๆ รักษาระดับเขาให้อยู่ระดับเนี้ย ช่วงที่เรา ตัดยอดไปด้วยเราก็แต่งไปด้วย ถ้าเราไม่ แต่งสาวชะอมเราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะชะอมเราก็จะได้ออก ก็กำลังตัด ตัดอยู่ ตัดไปแต่งไปค่ะเพื่อนๆ ตัดสองครั้งเลย มันไม่ต้องเสียเวลา รักษาระดับให้ต่ำ ไว้นะคะ ชะอมถ้า อยู่ในระดับเนี้ย จะแตกยอดดีแล้วก็ยอดใหญ่ เราก็ไม่ต้องไป หนึ่งปีเราก็ไม่ต้องไป ตัดแต่งสาวก็ได้ค่ะ เราใช้การตัดแต่งตลอดนะ มะม่วงแอปเปิลหัวมันจะแดงๆค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูมะม่วงแอปเปิลหัวมันจะแดงๆเหมือนลูกแอปเปิลค่ะ เนี่ยค่ะ ระดับของเขาจะอยู่อย่างนี้ รอบๆเราก็จะปลูกมะกอไว้เสริม แล้วก็ต้นนี้ เล็กแต่ลูกใหญ่มากเลย พาเพื่อนๆดูสวนชะอมในตอนเช้านะคะ แปลงนี้เรายังไม่ได้ตัดแต่งสาวเลยปีฝ่าแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่สอง เราใช้ การตัดแต่งตลอดเวลาที่เราตัด ยอดขาย ตัดยอดขายไปก็แต่งมันไปให้มันอยู่ระดับนี้ค่ะเพื่อนๆให้ ให้อยู่ระดับที่ต่ำ ชะอมถ้าอยู่ระดับนี้ ชะอมจะแตกยอดนะคะแล้วก็ ยอดใหญ่ ให้เพื่อนดูนะคะ เผื่อบ้านไหนเนาะ ไม่อยาก ตัดแต่งสาว เราก็ ตัดแบบนี้ได้ค่ะ ให้อยู่ระดับต่ำไว้ บรรยากาศสวนชะอมเช้าๆมีเสียงนกร้องค่ะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชมก็กราบขอขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้พี่ตะวันจะ นำคลิป ดีๆการดูแลชะอม ฮอร์โมนแล้วก็ ยาคุมหนอนมาให้ ดูเนาะในคลิปต่อไป อ่ะเดี๋ยวพาไปดูม่วงแอปเปิลหน่อยใกล้ๆ พามาดูม่วงแอปเปิลใกล้ๆกันดีกว่า ก่อนจะจบคลิปนี้ เนี่ยเพื่อนๆเรียกม่วงแอปเปิลหัวมันจะเหมือนแอปเปิล ลูกหนึ่งกินคนเดียวก็สามวันนะ เนี่ยค่ะ ใครอยากกินมาสอยได้เลยนะพี่ตะวันไม่หวง ลูกหนึ่งนะ โลครึ่งโลหนึ่งสองโล ม่วงพันนี้นะคะต้องกิน กับน้ำปลาหวานจะอร่อย เต็มเลย ให้ดูด้านนี้ ลูกเต็มเลยค่ะ มะละกอลูกเล็กลูกน้อยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันดกแต่มันออกเป็นลูกเล็กลูกน้อยเลย ใครที่เข้ามาชมก็กราบขอขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้พี่ตะวันจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรเนาะ แล้วก็ อาจจะเป็นความรู้ทั่วไปของคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย